สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับลักษณะภายนอกของบุคคลหรือสัตว์ต่างๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้นะคะ ลักษณะที่แตกต่างของเขาคืออะไร นั่นก็คือความสูงของเขาสองคนนั่นเองค่ะ
Short.
หมายถึง เตี้ย
Tall.
หมายถึง สูง ภาพต่อไปเด็กๆสังเกตดูผู้หญิงสองคนนี้นะคะ คนหนึ่งจะเป็นคนผอม ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นคนอ้วน ซึ่งคำศัพท์ของคำว่าอ้วนและผอมของเราก็คือ
Fat.
หมายถึง อ้วน
Thin.
หมายถึง ผอม ภาพต่อไปในภาพนี้ เราจะเห็นเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็มีคนแก่อีกหนึ่งคน ซึ่งคำศัพท์ของเราก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับคนที่อายุมาก แล้วก็คนที่อายุยังน้อยหรือคนหนุ่มสาว
Old.
หมายถึง แก่
Young.
หมายถึง เด็ก หรือคนที่อ่อนวัย ภาพสุดท้ายของเราจะเป็นภาพสิงโต แล้วก็หนูจี๊ดจี๊ดซึ่งคำศัพท์ของเราเด็กๆลองดูสิคะ เจ้าสิงโตตัวใหญ่มาก ส่วนหนูตัวเล็กนิดเดียว ฉะนั้นคำศัพท์ของเราจะเกี่ยวกับคำว่า ใหญ่และคำว่า เล็กค่ะ
Big.
หมายถึง ใหญ่
Small.
หมายถึง เล็ก ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันอีกรอบนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงตามด้วยนะคะ
Short. Short.
หมายถึง เตี้ย
Tall. Tall.
หมายถึง สูง
Thin. Thin.
หมายถึง ผอม
Fat. Fat.
หมายถึง อ้วน
Young. Young.
หมายถึง เด็กหรือคนหนุ่มสาว
Old. Old.
หมายถึง แก่
Small, small.
หมายถึง เล็ก
Big, big.
หมายถึง ใหญ่ ต่อไป ให้เด็กๆนำคำศัพท์ทั้งหมดที่เราได้ฝึกอ่านกันวันนี้ เขียนลงในช่องว่างที่คุณครูกำหนดให้ พร้อมบอกความหมายของคำศัพท์เหล่านั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ